เจ็ด ท่าฝึกเสริมความแข็งแรงของข้อเข่าและขาให้แข็งแรง เสริมการวิ่งให้เร็วและมีประสิทธิภาพขึ้น Sumo Squat เพิ่มความแข็งแรงข้อเข่าและการเคลื่อนไหวที่คล่องตัววิ่งได้เร็วขึ้น Static Lunge ช่วยให้กล้ามเนื้อขามีความแข็งแรง อาร์ ดี แอล ช่วยให้ต้นขาด้านหลังและหลังบนมีความแข็งแรงขึ้น Split Squat ทำให้บั้นท้ายและต้นขาแข็งแรงสร้างความสมดุลในการวิ่ง Gluteus Bridge ทำให้กล้ามเนื้อก้น แฮมสตริงและน่องที่มีความแข็งแรงขึ้น Lateral Squat ช่วยทำให้กล้ามเนื้อก้นและกล้ามเนื้อสะโพกมีความแข็งแรง Single Leg Deadlift เพิ่มความมั่นคงและเพิ่มพละกำลังหลังจนถึงก้นสะโพก หลังต้นขาป้องกันข้อต่อบริเวณหัวเข่า ไม่ให้รับการบาดเจ็บ ทุกท่าทำ แปดถึงสิบ ครั้งต่อเซต ทำ สองถึงสาม เซต และทำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์